สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ เกมทับตูนชัยนะครับ วันนี้ก็มาเล่น
อยู่ไหนอ่ะ
Terraria เอ่อมาอยู่กับน้องครับ
อยู่ไหนอ่ะ
เอ่อจังหวะนี้น้องหลุด <laughs> น้องหลุดไปไหนอะ
ไม่ได้รู้
ถ่ายรูปมาดูดิ
อ้าวหลุดแล้ว
ดิวหายไป เอ่อ เดี๋ยวมาเขียนว่าดิวออกไป ตัดไม้ก่อน เดี๋ยวเข้าพยายามเข้ามาใหม่แล้ว เข้าว่าโลกมันกว้างไปวะ มันเลยรู้สึกกระตุกกระตุก สร้างโลกใหม่ไหมล่ะ
นอนเดี๋ยวก็นอนดึกอีกเจอก็สี่ทุ่ม
ขออภัยนะครับเดี๋ยวไปสร้างโลกใหม่
ก็เคยดูบอลไง
อาจจะมีเสียงเพื่อน ไอยเสียงน้องคุยกับ เอ่อพ่อหน่อยนะครับ อืม สร้างโลกใหม่ก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง เอาขนาดมีเดียมพอ
สายชาร์จอยู่ต้น
เอ้า
โอเค อืม เดี๋ยวสร้างใหม่ก่อนนะครับ อาจจะรอหน่อยนะครับ
เอ้าที่โหลดเสร็จพอดีเลย
ดูโหลดอะไรอ่ะ
ตอนเข้าอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์พอดีเลย
กำลังสร้างโลกใหม่อ่ะ ก่อนนะครับ อย่าลืมใส่นะตอนเข้าอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ใกล้เสร็จแล้วเอาเสร็จแล้วเดี๋ยว แป๊บนึงกำลังสตาร์ทเซิร์ฟ เซิร์ฟเวอร์ โอเคสร้างเซิร์ฟเสร็จแล้ว
เสร็จยัง
พออัดก็กระตุกเหมือนกันนะครับเนี่ย ตัวอะไรน่ะ ตาผมตีไม่ได้สามร้อยหกสิบองศาเลยครับ ขางแม่ง เฮ้ยกระโดดเหรอ นี่ดับ double ตีครับ double ตีอุ้ยอุ้ย
พี่ตูน
อะไร
ไปบวกอะไรอ่ะ อุ้ยบวกด้วยเอาไม่ทัน
บวกฉลาม ถ้าคุณเห็นอยู่เองตัดต้นไม้ไปก่อน
อืมอืม
เองนั่น
พี่ตูนจิวจะเปิดแล้วนะเปิดงาน
เปิดอะไรวะ
จะเปิดงานแล้วนะ เตรียมรับมือ เปิดงาน เออ เปิดงานโอ้โอ้โอ้
อ๋อฮะ
เฮ้ยเจอสลามสีฟ้า
เฮ้ยเร็วเร็ว ขึ้นมาขึ้นมาทางขวาก่อน เอ้ย
อยากไปตรงนู้นน่ะ
ตัดไม้ก่อนสิ่งสำคัญต้องตัดไม้ก่อน อย่างแรกเราต้องตัดไม้ โอ้โห
แป๊บนึงครับ
บวกสลามตายมึง มา เฮ้ยตัดต้นไม้ก่อน เดี๋ยวสร้างบ้านให้ เอ็น พี ซี นะฮะ อืม
เอาขึ้นไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆให้เดียว
นี่ขึ้นไม่ได้
ตายแล้วเกิดใหม่ซะ
อยากติดเนี่ย
อุ้ย อุ้ยจะเอาจะเอาบวกจะบวกจะบวก ตีไปตีกลับไม่โกงครับ อุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย เอ็น พี ซี มันลงไปข้างล่างแล้ว เอ้าเชี่ยลงไปในถ้ำทำไม อุ้ย อุ้ย อะจิ๊บจิ๊บ อย่ากระโดดมาตีขาแม่ง เดี๋ยวก่อนนะ ทำให้พื้นที่ว่าง
เฮ้ยพี่ตูนมาหาดิวหน่อยดิเดินมา
โอ้โหกูอยู่ข้างไกลแล้วนะ
ให้เกือบสุดเลย
เอาดิวเดทเหรอ
เออวุ้ยอะ บอสหัวกะโหลกอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
โอ้ไม่ต้องลงเลยเดี๋ยว
เดินเห็นแมลงวัน
ข้าขุดหินอยู่ ให้มันสร้างที่ว่าง ดิวจะลงไปในถ้ำเหรอ
เดี๋ยวจะไปแล้วนะ
เอ้ยเฮีย เอ็น พี ซี กู สัตว์มันขึ้นมา จะบวก ตัดให้โล่ง ไอ้เหี้ยสลามเยอะ ครับของก่อน
อืม
ไปเร็วไอ้เหี้ยสลามมาเร็ว เอ้ยไม่ได้แดกกูหรอก อ้าวมันจะไปหาดิวแล้วอะ เออดิวขุดเลย อืมต้องเตรียมโต๊ะ กับที่นั่งที่นั่ง แค่นี้ จะบวกจะบวก กูจะขวานตีสามร้อยหกสิบองศาแม่ง เอ่อ ต้องขุดตรงนี้ด้วย ว่าเราจะทำพื้นไม้ นิวเราสร้างบ้านเล็กๆไว้ก่อนนะ สร้างบ้านอยู่กับ เอ็น พี ซี
พูดไม่เลิก จะเลิกแล้วนะ
โอเค น้ น้องผมกำลังจะไปแล้ว ขึ้นบ้านนะ
แม่ขอตัดไม้กันนะ
อีกสักพักน้องผมก็ขึ้นแล้ว แล้วผมก็ต้องเคลียร์บ้านคนเดียว โดโดโด เดี๋ยวออกยัง อ้าว มีเหลือง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รับ พาแม่ อืมถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยเดี๋ยวขุดแค่นั้นแหละ เอ้า ใครแกทุบไม้วะ เออ ผมก็ขุดตรงนี้ไป น้องผมก็จะขึ้นบ้านแล้ว แล้วเดี๋ยวจะขึ้นยังเนี่ย ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวจะขึ้นยัง
ไม่รู้เลย ไก่เนี่ย
โอเค ตอนนี้เราก็ วางกล่องค้าไปก่อน ผมว่านะ ผมชอบ Terraria มากกว่า Minecraft นะ โอเค ดิวสร้างอะไรน่ะ ตรงไม้ตรงนี้ก่อน ขวางหูขวางตา เฮ้ย สร้างทำไม นี่มันไม่ใช่บล็อกไม้ดิว
เดี๋ยว ทำแหละ
ดิวจะสร้างทำไม
ทำแหละ ตามนั่งทำแหละ
เออแป๊บนึงแป๊บนึง
ตามหน้าตาอ่านหนังสือด้วยครึ่งชั่วโมงลองอ่านหนังสือดิ
อ่านไปแล้ว
อ่านหนังสือถึงสี่ทุ่มเนี่ย เหมือนดูบอลอ่ะ ทำอะไรบ้าง
ทำไม่เป็น
บักทำแหละ
ดิวดู ดิวบองช่องเท่าไหร่
บักทำแหละ
ดิวดูบองช่องอะไรอ่ะ
ไม่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เฮ้ย ออกไป อ้าว นินจาคาถาฮาโตรินินจาฮาโตริ yes ส่วนทุบอากาศอ่ะ ไม่ได้เห็นพี่ตูนทุบอากาศ
เขาสร้างบ้านอยู่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
นี่พี่ตูนทุบอากาศอยู่ รัวเลยแหละ
แล้วไม้มันทำไมออก
เออเห็นแล้ว
ใครแกทุบไม้วะเนี่ย
เออ ถูกมา
อืมแต่ว่า อันนี้ไง เออเหลือก็เอาไปใช้ครั้งเหอะ อ่า
มันคืออะไรอ่ะนั่นน่ะเอามาจากไหน
เป็นพื้นหลัง
ทำไมมันมืดจัง
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวปักท็อตให้ จำได้นะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวครับท็อตให้เอ้ยท็อตก็มีอยู่แล้วนี่หว่า
พี่โดนพี่โดนพี่โดน
ฮะ
ไปแล้ว
เออ ดิวเพื่อนผมก็ได้ออกไปแล้วนะครับช่างฮะ <laughs> มาต่อกันเลย ฮ่า วางโต๊ะ ปกปุก นะ หนอจะไม่มี ต้องวางตรงนี้ด้วยโอ๊ย ไอ้เหี้ย เอ็น พี ซี อ่า ใช้ในขุดตรงนี้ โอเค ที่นี่ก็มาเคาะประตูจ้าง เอาเอาเอา อือหือดูแกเคาะ มันไหมจ๊ะดนตรีเนี่ย เลยถามสุขภาพกูซักคำไหมว่ากูอยากได้ยินเสียงเคาะเนี่ย เฮ้ย โอเค ให้ เอ็น พี ซี มันมาอยู่ได้ยังวะ โอเค ให้มันอยู่ได้แล้วนะครับ อันนี้คือภาคนี้มันจะไม่เห็นนะ แต่พอไปกดที่รูปบ้านจะเห็นตรงตรงนี้นะครับ โอเค เออ เชียดาบสีม่วง โอเค สีอะไรก็ได้นะ ลองไว้ก่อนนะ ไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกัน เออ ตอนนี้เราคาบอะไร คาบไม่ดีกว่านะ อืม ไอ้เชี่ยใครเขาวางเชือกวะ เออ เกมนี้ผมอาจจะมีเวลา เล่นนอกรอบบ้างนะครับ อืม เอ่อ ต้องอะไร เดี๋ยว หินกู ก็มีนี่หว่า เครื่องมือกูต้องคราฟตรงไหนวะ อืม ค่อยๆเล่นลงไปนะ เอ่อ เนี่ย เครื่องมือหินอะ อ๋อเหี้ยแล้วนะเดี๋ยวกูตีไส้แตก อืม รอตอนเช้าก่อน เจอดี <laughs> เออครับนี่ไปดีกว่า ไว้ใช้ตกแต่งนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย